ผู้รักประชาธิปไตยและห่วงใยบ้านเมืองครับ มีข่าวด่วนครับ หลังจากที่ผมออกอากาศเสร็จไปเมื่อประมาณสัก5 ทุ่มหรือเกือบเที่ยงคืนของเวลาประเทศไทย ปรากฏว่ามีข่าวที่ยืนยันได้ จากสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ประกาศปิดประเทศแล้วครับ ผลของการประกาศมีผลคือเที่ยงคืนขณะนี้ในประเทศไทยและประเทศลาวนะครับ ซึ่ง คำประกาศ ของรัฐบาลนั้น ออกมาเมื่อประมาณช่วงบ่ายๆครับมีเวลาเตรียมการไม่ถึง10 ชั่วโมง ขณะนี้ เกิดปัญหาเนื่องจากว่าประชาชนชาวต่างประเทศที่ตกค้างอยู่ในแผ่นดินลาวนั้น จะต้องออกนอกประเทศก็จะออกยาก เพราะเครื่องบินไม่มีบินออกแล้วตอนนี้ จำเป็นที่จะต้องมีการ จัดการเป็นกรณีพิเศษ แต่ว่าสำหรับประชาชนที่มาจากสหภาพยุโรปหลายประเทศที่ประเทศไทยขึ้นทะเบียนไว้เช่นอิตาลีสเปน ไม่สามารถจะบินกลับจากเวียงจันทร์มาที่เมืองไทยได้ เพราะว่า ตามระเบียบห้าม เข้าประเทศไทย แม้ว่าจะทรานสิตก็ไม่ได้เพราะว่าไม่มีวีซ่า ดังนั้นสถานทูตลาว สถานทูตไทยในเวียงจันทร์ก็ปวดหัว ที่นี่คือการบริหาร ราชการของคุณประยุทธ์แบบยึกยัก นะครับยึกยักจนกระทั่งเป็นเหตุแล้วครับ ในสถานการณ์หนึ่งๆนั้นเราจะเป็นฝ่ายกระทำหรือจะถูกสถานการณ์กระทำขึ้นอยู่กับว่ารัฐบาลมีสายตายาวไกลไหม นี่เราพูดกันมานานเต็มทีแล้วนายประยุทธ์ก็ไม่ได้ตะเตรียม วันนี้ลาวตัดสินใจปิดประเทศแล้ว ดังนั้น พรมแดนไทยที่ติดกับลาวกับ มาเลเซีย ถูกบล็อกแล้วครับ นายประยุทธ์ก็ไม่ปิดก็ไม่เป็นไรครับแต่ว่าถ้าปิดโดยถูกบีบบังคับโดยสภาพแวดล้อมเช่นนี้ ความปั่นป่วนจะมาถึงประเทศไทย ส่งสินค้าไปลาวก็ไม่ได้ ลาวก็ไม่มีใครมาซื้อของ จะเกิดผลกระทบ และก็ผลกระทบทั้งหมดนี้อย่างที่ผมเรียนแล้วนะครับ จะเกิดผลกระทบอันเป็นผลมาจากความไร้ประสิทธิภาพของรัฐบาล นายประยุทธ์ เอกสารอันนี้เป็นเอกสารของลาวนะครับพิมพ์เป็นกระดาษหน้าเดียวแล้วก็มีคำแปลเป็นภาษาอังกฤษนะครับ เนื่องจากภาษาอังกฤษอาจจะยาวหน่อย ก็กลายเป็นสองหน้า นะครับ กลายเป็นสองหน้า ดังนั้น ขณะนี้ ผมจะอ่านภาษาลาวก็แล้วกันนะครับ อาจจะกระท่อนกระแท่นนิดหน่อยสำเนียงอาจจะไม่ได้เป็นภาษาลาว เอกสาร ลงวันที่19นะครับคือวันนี้19มีนาคม2020ท่านดูนี่นะครับตามเอกสารนี้ผมจะอ่าน ถ้าใครดูใน YouTube จะเห็นภาษาลาวนะครับและภาษาอังกฤษ สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว สันติภาพเอกราช ประชาธิปไตยเอกภาพ วัฒนาถาวร กระทรวงการต่างประเทศ ฉบับเลขที่ 682/AEAC 1 กระทรวงการต่างประเทศแห่งสปป.ลาว ขอถือเป็นเกียรติ เรียนมายังทุก การปฏิบัติหน้าที่ทางการทูต และ บรรดาองค์การจัดตั้ง สากล ที่ประจำอยู่สปป.ลาว และขอถือเป็นเกียรติ เรียนแจ้งให้ทราบว่า เพื่อตอบโต้กับ สภาพในการระบาด ล่าสุด ของเชื้อจุลโรค สายพันธุ์ใหม่ โควิด -19 ที่กำลังแพร่ระบาดอยู่ ทั่วโลกสปป.ลาวจะ เพิ่ม การนำใช้ มาตรการทางด้านวีซ่า นอกเหนือจากบรรดา มาตรการที่มีอยู่ แล้วเพื่อ ผัดผ่อน ความ เพื่อผัดผ่อน ความ สร้างอะไรในการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัส ดังกล่าวมายังสปป.ลาว มี ดังรูปนี้ คือตามทางท้ายนี้นะครับ 1. โจ๊ะชั่วคราวโจ๊ะนี่หยุดนะฮะคำว่าโจ๊ะนี่คือหยุด โจ๊ะชั่วคราวในการออกวีซ่า กับด่านให้แก่ทุกสัญชาติ คือไม่หยุดชั่วคราวไม่ออกเอกสารให้แก่ทุกสัญชาตินะครับ ออกวีซ่าที่ด่านน่าจะเป็นวีซ่า on arrival นะไม่ออกให้ 2. โจ๊ะชั่วคราวในการออกวีซ่าท่องเที่ยว อยู่ บรรดาสำนักงานทางการทูตลาวที่ประจำอยู่ต่างประเทศ หยุดออกวีซ่าให้เหมือนกันครับใครไปขอวีซ่าก็ไม่ให้เข้านะฮะเขาก็ไม่ผ่านให้ 3. โจ๊ะชั่วคราว ในการออกวีซ่า อิเล็กทรอนิกส์ 4. โจ๊ะชั่วคราวในการปฏิบัติ ยกเว้นวีซ่าสำหรับ พลเมืองของบรรดาประเทศสมาชิก อาเซียน และพลเมืองของประเทศที่ได้ลงนามในข้อตกลงว่าด้วยการยกเว้นวีซ่าฝ่ายลาวและยกเว้นสองฝ่ายกับสปป.ลาว อ๋อข้อ4นี่โจะชั่วคราวในการปฏิบัติยกเว้น หยุดด้วยนะฮะไอ้ที่มีข้อยกเว้นว่าแลกเปลี่ยนวีซ่าฟรีวีซ่านี่ก็โจะด้วยเหมือนกัน4อย่างละข้อ5การออกวีซ่าสำหรับผู้ที่มีจุดประสงค์จะมาเยี่ยมยามสปป.ลาวโดยมีจุดประสงค์ บ่แม่นมาท่องเที่ยว อย่างเดียวเท่านั้น ไม่ใช่ท่องเที่ยวอย่างเดียวนะมีจุดประสงค์อื่นด้วยนักท่องเที่ยวจะต้องยื่นเอกสารข้อมูลที่จำเป็นเกี่ยวกับสุขภาพของ ข้าเจ้า และเอกสารอื่น ที่เกี่ยวข้อง ให้กับ การปฏิบัติหน้าที่ทางการทูตลาวที่ประจำอยู่ประเทศนั้น เพื่อขอการอนุมัติก่อน วันเดินทาง นักท่องเที่ยวที่เดินทาง มาฮอดสปป.ลาวมาถึงแล้วนะมาถึงสปป.ลาวที่บ่ได้รับการอนุมัติ ตามความจำเป็นที่ได้กล่าวมา แม่นจะถูกปฏิเสธ บ่ให้เข้าประเทศ แบบฟอร์มเกี่ยวกับการแจ้งสุขภาพจะมีอยู่ใน เว็บไซต์ทางการของกระทรวงการต่างประเทศ www.mafalao.gov.la นะครับ มาตรการที่ได้กล่าวมา ชั้นเทิงนั้นข้างต้นนั้นนะครับ จะมีผลบังคับใช้ เริ่มแต่เวลา 0.00 โมง 0.00 โมงก็คือเที่ยงคืนนะฮะของวันที่ 20 ตอนนี้นะครับ มีนาคม 2520 ไอ้2020 นะครับ ถึง 00 โมงของวันที่ 20 เมษา ปีเดียวกันนี้นะครับก็จะตั้งแต่วัน วันที่ 20 มีนาถึง 20 เมษายน 1 เดือนนะครับ 30 วัน มาตรการที่ได้กล่าว มานี้นะครับ มีเวลา 20 ถึง 20 นะครับ 20 มีนาถึง 23 20 เมษายน กระทรวงการต่างประเทศแห่งสปป.ลาวจึง ถือโอกาส นี้แจ้งมายัง ทุกการปฏิบัติหน้าที่ทางการทูต และบรรดาองค์การจัดตั้งสากลที่ประจำอยู่นครหลวงเวียงจันทร์สปป.ลาว รับทราบและพิจารณา มาตามเห็นสมควรด้วย 19 มีนาคม 2020 นี่ก็คือการปิดประเทศของลาว นะครับเดิมเป็นข่าวบอกว่าปิดสะพาน ที่นครพนม แต่วันนี้ มีผลการปิดประเทศแล้วโดยประกาศฉบับนี้นะครับ ก็ขอให้พี่น้องได้ทราบและนี่คือวิกฤต ที่กำลังกระทำ ต่อรัฐบาล ของนายประยุทธ์ที่ไม่ตะเตรียมการอะไร แล้วก็ การแก้ปัญหาแบบยึกยักไม่ตะเตรียมให้พร้อมโดยเฉพาะเรื่องงบประมาณ ซึ่งแน่นอนครับการปิดประเทศต้องใช้งบประมาณในการจุนเจือช่วยเหลือประชาชนที่จะได้รับผลกระทบจากการทำงานต่างๆที่ต้องหยุดที่ได้รับผลกระทบจากการปิดประเทศ แต่นายประยุทธ์เงิน500,000 ล้านนายประยุทธ์ก็ไม่รู้เอาหลบไว้ไหนครับงบกลางดังนั้นวันนี้ลาวก็ปิดประเทศแล้วนั่นเป็นส่วนของประเทศสปป.ลาว มาเลเซียก็ปิดแล้ว ทางฝั่งตะวันตกพม่าจะปิดหรือยังดูติดตามข่าวต่อไปนะครับแต่ทั้งหมดนี้ ไทยไม่ปิดก็เหมือนถูกปิดแล้วกำลังสร้างปัญหาให้แก่สถานทูตไทยในเวียงจันทร์เพราะจะต้องดำเนินการเนื่องจากสายต่อเชื่อมกัน ระหว่างสายการบิน จากเวียงจันทร์เข้ากรุงเทพเป็นสายการบินที่สั้นที่สุดที่จะต่อ นำประชาชนกลับประเทศของตัวเองเกิดวิกฤต ระเบียบต่างๆก็ไม่ได้ออกเพื่อเตรียมการรับผลกระทบขนาดนี้ ดังนั้นวันนี้ครับขอบพระคุณนะครับนี่คือสิ่งที่เติมเต็มข่าวสารและบทวิเคราะห์ที่ขาดหายไปในประเทศไทยอย่างรีบด่วนที่สุดขอขอบพระคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามแล้วก็เราจะถ่ายทอด นี่อยู่ใน แฟนเพจแล้วก็จะขึ้น YouTube สวัสดีครับ